สำหรับราคามือหนึ่งของรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้า ล้าน แต่ว่าถ้าแบบแต่งออปชั่นสุดๆ เหมือนคันนี้นะคะ มีแตะ สามสิบ ล้านแน่นอน nine one one GT สาม RS เครื่องยนต์ Boxster หก สูบ สี่จุดศูนย์ ลิตร สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัว RS นะคะ ห้าร้อยยี่สิบห้า แรงม้า แรงกว่าตัว จี ที สาม ปกติไปอีก คันนี้ล้อคู่หน้าจะเป็น ยี่สิบ นะคะ คู่หลังจะเป็น ยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับเบรกเซรามิก แล้วก็คาลิเปอร์อันทรงพลังที่เป็นเอกลักษณ์ของ Porsche เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ทุกชิ้นส่วนเขาคิดค้นมาอย่างดีเลย เพื่อการขับขี่ด้วยความเร็วสูง ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ด้านในตัวรถแล้วนะคะ คือข้างในแบบสปอร์ต แล้วก็รถแบบรถแข่งจริงๆเลยอะ เพราะว่าตั้งแต่เบาะแล้วก็ออปชั่นต่างๆเนี่ย มันคือรถแข่งเลยค่ะ อันนี้จะพามาดูภายในของตัวรถแบบใกล้ๆเลยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นหนัง Alcantara เหมือนกัน เหมือนกับที่เบาะเลย แล้วก็ตัวออปชั่นต่างๆก็มีตามนี้ไม่ได้แบบมีลูกเล่นอะไรเยอะแยะเท่าไหร่นะคะ เป็นแบบรถที่ใช้สำหรับแข่ง เหมาะสำหรับแข่งโดยเฉพาะเลย แล้วก็นี่จะเห็นความแปลกตรงนี้ เพื่อทำให้ตัวรถมันเบามากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวที่เป็นตัวเปิดประตูอะเขาจะใช้เป็นแบบผ้าแบบนี้เลย เพื่อความเบาของตัวรถ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เพิ่มมาจะเป็น belt สีแดงแบบนี้ด้วยนะ คันนี้คือแบบออปชั่นเต็มจริงๆค่ะ สำหรับตัวเบาะนะคะจะเป็นทรง bucket seat นะคะ แต่งด้วยคาร์บอนแท้จากโรงงานเลยค่ะ แล้วก็เป็นหนัง Alcantara นะคะ คันนี้คือทรงแบบรถแข่งสุดๆไปเลยเบาะนั่งไม่ค่อยสบายนะ แต่ว่าหลังติเบาะแน่นอนด้วยความเร็วขนาดนี้ค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ จะอยู่บริเวณด้านหลังเป็นเครื่องยนต์ Boxster หก สูบ สี่จุดศูนย์ ลิตรนะคะ ก็เครื่องยนต์มีเท่านี้เลย แต่ทำความเร็วได้แบบสุดๆเลยค่ะ การตกแต่งด้านในก็เป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยนะคะ สวยมาก แล้วก็อันจะพามาดูด้านหลังนิดนึง ข้างหลังตรงนี้จะเป็น X bar นะคะ ซึ่งมันจะช่วยป้องกันตัวรถค่ะ เรียกได้ว่าเรื่องความปลอดภัยสำหรับรถที่แบบต้องใช้ความเร็วขนาดนี้ ถือว่าทำได้ดีเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าด้านหน้าของรถเขาเนี่ยสามารถเก็บของได้เยอะแค่ไหน แล้วก็มันลึกแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ พื้นที่เก็บของด้านหน้าตรงใต้ฝากระโปรงรถข้างหน้านะคะ ก็ลึกนะคะ แล้วก็ใส่ของได้พอสมควรเลยแหละ เก็บของแล้วก็กลิ่นจะไม่เข้าไปในตัวรถด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นแท่งไฟฉุกเฉินนะ ที่สำคัญเลยคือใต้ฝากระโปรงรถเป็นคาร์บอนด้วยค่ะ คาร์บอนทั้งแผ่นเลยนะ สุดยอดมากคันนี้ และคันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ เขาสามารถปรับ rebound แล้วก็ compression damping ได้ พูดง่ายๆก็คือโช้คเนี่ยสามารถปรับความแข็งความอ่อนได้ แล้วก็สามารถปรับลดระดับลงได้เพื่อเพิ่มสมรรถภาพในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ Porsche 911 GT สาม RS นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบหก เลขไมล์ สามหมื่นห้าพัน ค่ะ พิเศษสุดๆไปเลยค่ะ สิบหกจุดเก้า ล้าน สำหรับนักซิ่งที่มีใจรักความเร็วนะคะ หรือว่าสาวกซุปเปอร์คาร์คันไหนที่สนใจคันนี้ ติดต่อที่สบายคาร์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดเบอร์โทร หรือว่าทักมาในแฟนเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ